สวัสดีครับ กลับมากับการกินดึกอีกแล้ว อะไรเนี่ย
แกงอ่อม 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 แกงอ่อม
อ่อมอะไรเอ่ย
อ่อมไก่
อ่อมไก่เหรอ ไหนตอนไก่
ไก่ไม่มี มีแต่ผัก
มีแต่ผัก
มีเห็ด โอ้
โอ้
นี่
พุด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 เลย
มานะคะ แกงอ่อมรอบดึกกัน ไก่
แกงอ่อม
เอาไก่อยู่ไหนวะ
ไหนไก่
เห็นไก่ ไก่อยู่มีนิดนึง นี่จะมีเห็ดฟาง บวบ แล้วก็ผักกาดขาว
สีสันน่ารับประทานมาก
แล้วก็อะไรวะ กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
ใช่
กวางตุ้งเนาะ
ผักกาดดอก ผักกาดดอก เขาเรียก
ผักกาดดอก
อันนี้เสร็จแล้ว
ภาษา
ชูบ โอ้โห ลืมถ่ายนะคะ ลืมถ่ายตอนทำนะคะ แล้วตอนนี้เราจะมาอะไรกัน
อะไรเนี่ย ปกเป๊ก ปกเป๊ก ปกเป๊กอีกแล้ว
แล้วเมนูตำกันอย่างเดียวเลยบ้านนี้เนี่ย
มากับคุณแม่นะครับ เพิ่มเติมคือความสวย
โอ้โห ทำไมเผ็ดจังเลยอ้วน
ฮะ
เผ็ดมาก
ไหน ดูหน่อย
เผ็ดมาก
ว้าย พริก
โอ้โห มันตำพริกแล้วนะนี่
ตำพริกแล้ว
อันนี้เราเปลี่ยนเป็นเมนูขนมจีนนะคะ
ข้าวปุ้นนะ เบื่อมะละกอแล้ว
เบื่อมะฮุ่งแล้ว
เบื่อมะฮุ่งแล้ว อุ้ยแม่
อ๋อ มันจะเป็นตำ
เกินไปไหม อ๋อ ดูสิ เม็ดพริกบักหลาย
ดูสิ
ความแดงของมัน
ดูสิ ดูสิ โอ้ มันตำพริกนะ
โอ้ย
มาดูสิ ดูสิ ขยับมาซูมๆ ตำพริกชัดๆ
มีแต่พริกกับมะเขือนะคะ
แซ่บมากๆ มันจะแซ่บมากๆ เผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ
ตั้งขอจานหน่อยนะ
ดูสิ ดูสิ แล้วก็เรามีอะไร หมูแดดเดียวเราไปไหนแล้ว
ไหน เราไปดูก่อน โอ้ นี่นะครับ หมูแดดเดียวของทางร้าน
หมูแดดเดียวอร่อยมาก นี่ไง
ไหน ดูหน้านะครับ อร่อยจริงหรือไม่อร่อย ไหน อะไรนี่ อันนี้คืออะไร
อร่อย
คืออะไร
อันนี้หมกหน่อไม้ของแม่มาต่อย
มาต่อย
เออ แม่มาต่อยเอาให้
อ๋อ
แม่มาต่อย Channel
นี่นะครับ หมูแดดเดียวของเรา
อาจารย์
แพ็คละ 100 นะครับ อร่อยมาก เอามาทอดกินนะครับ
ทอด อบ ย่าง ปิ้ง
กินกับน้ำจิ้มขม อีกจิ้มข้าวเหนียวเปาะๆ ดู ดูหน้าคนกินนะครับ ฟินมาก หมูแดดเดียวนะครับ ชิ้นแบบนี้เลย
เป็นไม้นะ
ไม่ค่อยมีมันด้วย
ไม่มี ไม่ค่อย ไม่ค่อย
ไม่มี ดูนะครับ ไม่มีมัน
สตางค์จะเอาอะไรคะ วันเกิดเนี่ย สตางค์เนี่ย
<laughs> เราไปดูคุณแม่ต่อนะครับ โอ้ พนักงานเสิร์ฟนะครับ ไหน อะไรคนนี้ อะไรคนนี้
ส้มผักเสี้ยน ตำข้าวปุ้นส้มผักเสี้ยน
อะไรนี่
มาแล้ว
โอ้ย ต้มผักเสี้ยนนะครับ
เดี๋ยวจะให้ดูนี่ อาหารเนี่ย ให้ดูอาหาร
ดูนะครับ อื้อหือ ตำพริก
ตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้น
ดูนะครับ รอแกงอ่อมสักครู่นะครับ ดูนะครับ โอ้ย
ดูสิ
ผักเน้นๆ เลยอ่ะ มีอ้วนเนาะ
กินยังไงก็ไม่อ้วนนะคะบอกเลยว่ากินยังไงก็ไม่อ้วน
ไม่อ้วนเนาะ เราเน้นผัก
บอกเลยว่ายังไงก็ไม่มีอ้วน
เนาะ
ดูสิเห็ดนะ แบบเห็ดเราล้างให้สะอาดแล้วก็ลงเป็นลูกเป็นลูกเลยนะคะ
โอ้
นี่ ชั่วโมงสตางค์คุณกีเขาชอบทานเห็ดนะคะ
ทำแบบง่ายๆ นะแม่เนาะ
บอกเลย โอ้ ล้นไปไหม
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
เราจะอ่อมแบบใส่ข้าวคั่วนะคะ
ว่าอยู่หอมข้าว
พอเราใส่ เราตำพริก นี่เนาะ เราตำพริก ตำตะไคร้นะคะ แล้วก็เอาลงไปผัดกับไก่ ผัดกับไก่เสร็จแล้วก็ต้ม ใส่น้ำซุปเข้าไป ให้มันเดือดๆ เสร็จแล้วก็เอาผักลง พอผักลงก็ใส่แค่ปลาร้ากับอูมามิแค่นั้น
แล้วก็
ตบท้ายด้วยผักอีตู่เข้าไป ต้นหอมนะคะ
หน้าตาก็จะเป็น
และพอเราปรุงเสร็จก่อนจะยกขึ้น ลงด้วยข้าวคั่วโรยเข้าไป แล้วก็ปิดไฟนะคะ มันก็จะออกมาเข้มข้นหน้าตาแบบนี้เลย
หน้าตานะครับ
อื้อหือ
น้ำลายแตก
ยั่วกันตลอด ยั่วกันตลอด เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรกินกันบ้าง
นี่
เห็นกันไหมพี่วัน เห็นกันหรือเปล่า เห็นกันหรือเปล่า
ดูนะครับ
เปล่าคะ
ดูหน้าตาก่อนนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกแม่
ตัวไหน ไหน ตัวนี้นะคะ นี่ ดูสิ เห็ดเป็นเห็ด ตัวนี้นะคะ จะเป็นหมูแดดเดียวของร้านกาแฟกกอกนะคะ ดูนะคะ อันนี้ทอดมาแล้ว
ไร้มันนะครับ
อร่อยมากๆ นะคะ ทานกับข้าวเหนียว ทานกับข้าวสวยก็ได้นะคะ รสชาติดี อร่อย บอกเลยนะคะ ว่ายั่วมากๆ กินกับตำขนมจีนนะคะ
ราคาเท่าไหร่แม่
แพ็คละ 100 บาท
100
แพ็คละ 100 บาทถูกมากๆ นะคะ
แล้วรสชาติคือแบบ
อร่อยมาก บอกเลยนะคะ เรามีทั้งเนื้อแดดเดียว มีทั้งหมูแดดเดียวนะคะ อร่อยมากๆ การันตีนะคะ ว่าหมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียวเราอร่อยจริงๆ นะคะ
กินเข้าไปนี่มันจะหอมมากเลย
ใช่ นะคะ เป็นหมูแดดเดียวที่อร่อยจริงๆ มา
มีอะไรต่อ
ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้ 0835697899 นะคะ โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ 0835697899 ค่ะ
สั่งเลยนะครับ
สั่งเลยค่ะ สั่งเลย ส่วนนี้นะคะ
อะไรเนี่ย
ส้มผักเสี้ยน
โอ้ย หมงชอบมาก
ส้มผักเสี้ยนนะคะ ดูนะคะ ดูจากสี ขออนุญาตใช้มือนะคะ อ่อนๆ นะ อ่อนๆ มีแต่ยอดๆ นะคะส้มผักเสี้ยนไม่แก่
กำลัง
เปรี้ยวๆ กำลังเป็นแล้วนะคะ ส้มผักเสี้ยนของเรานะคะ
ครับ
เป็นส้มผักที่กินได้แค่ฤดูกาลเดียวนะคะ
ฤดูไหนแม่
ฤดูช่วงนี้แหละค่ะ
เอา หมงเพิ่งรู้นะนี่ว่ามันมีแค่ฤดูเดียว
เพราะว่ามันต้องปลูกแล้วก็ต้องเก็บนะคะ
ดูนะครับ
เดี๋ยวพ่อเธอก็กำลังจะปลูกเหมือนกันผักเสี้ยนนะคะ
แล้วก็อะไรอีก
ตำขนมจีน
ที่สุดนะคะ
ตำขนมจีนยั่วๆ นะคะ
ที่สุดของบ้านนี้คือแบบ
ตำเผ็ด ตำเผ็ดนะคะ
ดูจากลูกและคุณแม่นะครับ เป็นคนเผ็ด
แต่นี่นะคะ ตำขนมจีนยั่วๆ กันเลยทีเดียว บอกเลยนะคะว่า
ไม่ตำขนมจีน ตำพริก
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 ตำพริก นี่เนาะ แกงอ่อมก็
แกงอ่อมก็
ไม่รู้ไก่อยู่ไหนเหมือนกัน
เราหาไก่ โอ้ นี่ไงต่อนไก่
มีไก่อยู่ อ๋อ มีอยู่ มีอยู่นะคะ
เราเน้นเป็นอกไก่นะครับ
ใช่ เพื่อไม่ให้อ้วนเราเน้นกินแบบ
เราไม่อ้วนเลย
เป็นอาหารคลีนมากๆ เลยนะคะ
นะครับ
เป็นอะไรที่คลีนมากๆ นะคะ
เน้นผักนะครับ
ใช่
แล้วก็มีอะไรอีก
ข้าวสวยร้อนๆ
พี่สตังค์นะครับ เป็นคน
พี่ตังเป็นคนหุงข้าว
โอ้ย เม็ดเรียงสวย เป็นข้าวหอมมะลินะ
ข้าวหอมมะลิ อันนี้ที่เห็นขอบดำๆ ไม่ใช่สกปรกนะคะ เราหุงข้าวสามสี หุงข้าวสามสีแล้วฟองมันเกินออกมานะคะ นี่ ข้าวหอมมะลิหอมๆ นะคะ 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 อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กาแฟกกอกกันด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ จากเรานะคะ ว่าเราจะมีคลิปยั่วๆ มาให้ได้ชมกันเรื่อยๆ เลยนะคะ มาค่ะ ทานมื้อเย็นกันค่ะ ยั่วๆ จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ